สวัสดียามเช้าที่บ้านสวนลุงติ่งวันฝนพรำๆนะครับเพื่อนๆ เช้านี้ที่พัทลุงฝนตกมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เดี๋ยวมาชมต้นไม้กันดีกว่า เอาอะไรดีวันนี้ ต้นนี้ดีกว่านะครับ แก้วสารพัดนึกหรือว่าแก้วหน้าม้า แต่เป็นพันธุ์โบราณนะครับ เดี๋ยวเอาไปดูลักษณะของเขากันครับ นี่นะครับผม ใบหยักๆนะครับ กระดูกใบสวยๆนะครับ เพื่อนๆก็คงเคยเห็นแก้วสารพัดนึกที่เป็นใบเข้มๆ ก้านกระดูกหนาๆนะครับ สีเข้มกว่านี้นะครับ อันนั้นก็จะเป็นแก้วสารพัดนึกที่ไม่โบราณนะครับ ส่วนแก้วสารพัดนึก หรือแก้วหน้าม้าโบราณเนี่ยที่เป็น ไม้ประจำถิ่นอยู่ทางภาคใต้ของเราอยู่แล้วนะครับเนี่ยนะฮะ ลักษณะใบเขาก็จะเป็น ขอบหยักๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ขอบหยักๆ กระดูกใบชัดๆนะฮะ นี่ใบที่ออกมาก่อนหน้านะครับ มีเปื้อนดินนิดนึงนะครับ มันวาวนะครับ ด้านหลังใบก็จะมีลักษณะเป็นสีม่วงอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับเพื่อน ส่วนใบอ่อนที่เพิ่งออกมาเนี่ย เห็นไหมครับ ด้านซ้ายมือนะครับ จะมีความอ่อน สีอ่อนกว่านะครับ เดี๋ยวพอเขาอายุได้ที่ก็จะกลับมาเข้มแบบนี้นะครับ แต่ที่สำคัญที่ แยกกันได้เด่นชัดว่า แก้วนามาโบราณเนี่ย มีลักษณะแบบไหนนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนดูที่ นี่เลยครับ ก้านใบเพื่อนๆเห็นไหมฮะ เขาจะมีลวดลายแบบนี้นะครับ เพื่อนๆนึกถึง ว่านพญาจงอางอะไรอย่างนี้ครับ เดี๋ยวหยิบพญาจงอางญาติเขามาให้ชมดีกว่านะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับ ญาติเขานะครับ พญาจงอางนะครับ เห็นไหมฮะ คล้ายๆกันนะครับ แต่พญาจงอางเขาก็จะไม่มีท้องใบ เป็นสีม่วงนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ นี่นะครับ การใบของพญาจงอางครับเพื่อนๆ เหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวเอายกไปเทียบให้เพื่อนดูดีกว่า นี่นะครับ จะเป็นลวดลายอย่างนี้นะครับถ้าเป็นโบราณนะครับผมคิดว่า Alocasia สองต้นนี้เนี่ย เขาก็มีความแบบ เป็นญาติพี่น้องกันที่ใกล้ชิดนะครับเพราะแทบจะเหมือนกันไปเกือบทุกอย่างนะครับยกเว้นแค่ความหยักของใบแค่นั้นเองนะครับที่ไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนความเขียวเนี่ยพญาจงอางเขามีหลายแบบนะครับบางใบก็เขียวเข้มก็มีนะครับ ก้านก็มีหลายสีนะครับ แต่พญาจงอางเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมี เนี่ยนะฮะ ก้านใบอย่างนี้เหมือนกัน อยากจะเทียบให้ชัด อย่างนี้ดีกว่าไหมครับ นี่นะครับเห็นไหมฮะ เหมือนกันนะครับ แล้วมีญาติเขาอีกตัวหนึ่งที่ผมเพิ่งเพาะมานะครับ ตัวนี้เพื่อนๆที่ตามมาตลอดอาจจะเคยเห็นนะครับที่ผมผ่าเป็นแว่นๆแล้วก็ลืมไว้ในกล่องอบนะครับ เป็นบอนดำสตูลนะครับตอนนี้ที่เป็นแว่นเล็กแค่นิดเดียวแล้วมีหน่อโผล่มายาวชนกล่องแล้วผมลืมไว้ประมาณเกือบปีนะครับ ผมเอามาลงดินตอนนี้เขาเริ่มงอกแล้วนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับ ก็มีลักษณะคล้ายกัน นะครับ ผมว่า3ชนิดนี้เนี่ย เป็น Alocasia ที่น่าจะใกล้ชิดกันมากๆนะครับ คงอยู่ในป่าทางภาคใต้เหมือนกันนะครับแล้วก็ นี่นะครับ แตกต่างกันไปนิดหน่อย เดี๋ยวดูใต้ท้องใบ ก็จะมีสีม่วงเหมือนกันเห็นไหมครับ นี่นะครับอันนี้คือบอนดำสตูลนะครับ เห็นไหมครับวันนี้ก็เอามาให้ชมทั้ง3แบบนะครับ ดำสตูลตัวเล็กสุดนะครับแล้วก็พญาจงอางที่ก้านเป็นลายเหมือน ลายของงูนะครับแล้วก็ แก้วนามาแก้วสารพัดนึกโบราณนะครับ ก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะฮะแต่เพื่อนจำไว้นะครับตรงนี้นะครับสำคัญนะครับ ถ้าโบราณก้านเขาจะต้องเป็นลายเหมือนกับ ของพญาจงอางนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมา พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้หลายนาทีแล้วนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมบ้านสวนลุงติ่งมาโดยตลอดนะครับ ลาไปก่อนด้วย แก้วนามาแก้วสารพัดนึกโบราณนะครับก้านลายนะครับแล้วก็พี่น้องของเขานะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ